สั่งตู้อันนั้นมา ขี่มึงเอ้ย
ไว้เขา
กูว่าเป็นการเป็นงาน
เนี่ยเขาเสียฟองให้เบาอยู่
บ่มีดอก
ทำสวยๆนะ โต๊ะกับข้าวถ่ายลง YouTube ได้
ตัวก็
เรียนโต๊ะกับข้าวได้ ถ่าย YouTube ได้นี่โต๊ะกับข้าวถ่าย YouTube ด้วยสร้างระดับฝีมือปรมาจารย์ แห่งบ้านโพนสว่าง โซ่ลุง
อัน ถ่ายไปแล้วแล้วก็ไปรวบถิ่มอยู่บ้าน
โซ่ลุงได้นี่ โดยปรมาจารย์ กับลูกไส้ล่ะ นั่งคอกมอกอยู่นี่หมู่บ้านนี่ไปสอบ ยังเขาเอ่ยคือสอบยัง สอบเอเน็ต
ยกขึ้นใช่ป่ะเนี่ย
หืม
เพื่อใส่รถนี่ตั้มอยู่แน่เนาะ หายเงียน
หืม แกได้
เกี่ยวกัน
ปิ้นพื้นลงพื้น
เออเมียนอยู่ กระตั้มผู้เดียว
คือว่าตั้มรถมัน40นึงเลย
หายมันสิเงียน
หืม
หายมันเงียน
เอาลงพื้น
แล้วมันสูงอันนี้มันสูง
ฮะ
อันนี้มันสูง เพื่อจะมองขึ้นอีก
บ่อันมันบดขึ้นนำไหน
ก็
มันเบิดทำนี่ มันเบิดทำนี่
ฟู่เลยบ่บ้านนี่
ฮะ
ฟู่เลยบ่บ้านนี่
เออบ่ได้ขึ้นอีกเบิดเท่านี้
เออ
มันสิขึ้นแต่เรือนมันซื่อๆแต่ว่าหูลากอยู่วันเก่า
แต่เหมือนอยู่หูหลานอยู่เก่าอยู่ เพื่อสุดสถายหล่นเนาะ
คันที่สอง หลังจากแล้วไปแล้วขั้นหนึ่ง ตัวนี้เป็นขั้นที่สอง สลีรถ
ตัวนี้ของอีสมบอกเขา
สลีรถเป็นนี่ของอีสมครับของรถสมรถสีสม
สีแดงก็ได้
รถสีสมรถแดง เป็นสลีนะครับเป็นพ่วงท้าย
มีด้ามพร้อมยกด้ามได้
นี่มียกได้ครับยกดำได้ สุดยอดครับ กับช่อลุงงานฝีมือครับ งานออกแบบงานฝีมือสุดยอด พี่น้อง อยู่ที่
เจ้าต้องปล่อยออกไปนี่เขาจะกดให้เจ้า
อยู่ที่
มันจะทาย
เนี่ย
ที่มุกดาหาร
สุดยอดอีหลีพี่น้องงานฝีมืออีหลี สิริรถ เฮ็ดพ่วงรถนะครับ นี่กำลังได้ประมาณ 20% ครับ บ่ทันได้ขึ้นโค้งขึ้นโค้ง ขึ้นแต่ไอ้ คันซี่ ขึ้นโค้ง สุดยอดพี่น้องฝีมือ ราคาบ่แพงครับราคาเป็นกันเองครับ ราคาบ่แพง สมน้ำสมเนื้อพี่น้อง ใส่เหล็กแบบดีครับเหล็กหนา ใส่เหล็กแบบดี อยู่แถบๆนี้ใกล้ๆนี่ครับสั่ง พี่น้อง สุดยอด มาเบิ่ง อันนี้สิเฮ็ดโต๊ะ กับข้าว หอบขึ้นรถไปพอได้ไปหาไทย
สวรรค์ออกมา
อันนี้ของแอดมินเนี่ย ของแอดมินเอง โต๊ะ แอดมินสั่งให้เฮ็ดโต๊ะ
หาเบิ่งปลุกลูกปลุกใส่หัวแฉก
ครับพี่น้องถ้าที่ชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ อย่ากดข้ามโฆษณา เอาพอๆกันไหมคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปซะก่อน อยู่ดีกินแซ่บอยู่ใจกินว่าลำด้วยสุขุสุขคนครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมสวัสดีครับ